นะ บุญมาเปลือเนาะ เอนม เอนขนมละจู
โอ้ บริษัทปูนเนาะสนับสนุนเนอะ แม่นนะ
เออ เอจวักเซอร์เนี่ย เช เซอร์เปียล เซอร์เปียล เจาะนมเจาะนะ เสดือเนอะ เสดือ น่าจะคุยเท่าอยู่
จานกับเปิด ไอ้จานน้องให้กัน
ยะ อนุนบดิ่ง นบเข้าใจหรือมั้ง โทรบ่อยเหรอ ครับ สวัสดีครับ บนดอยตะปูยังไง สวัสดี 24 ท่านนะครับ โวโน โน ยะ เท่าไหนจีน่าอยู่ ที่ไปจีซอยโยมอีกแล้ว นับหมดที่ปัตตินาเทียบ สวัสดีคุณแป้งหอมครับผม สวัสดี 43 ท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับ ผมก็จะทำการขุดหลุมนะครับผม เพื่อที่จะเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ เช ไม่ใช่ต้นที่มึงเราเช
ต้นมะนาวแล้ว
ไปอันจะซอยที่มึงเราในจีน่านี่ปัดงัดเทียบเลยกี้ เทนะบดิง สวัสดี 51 ท่านนะครับผม วันนี้เป็นวันดีนะครับ ตรงกับวันที่ 29 นะครับ มกราคม 2569 นะครับ วันนี้ก็จะทำการให้ช่างเชนะครับ ได้ทำการขุดหลุม เอาฤกษ์เอาชัยไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าวันที่ 27 ก็จะได้ขึ้นเสาโรงช้างเลยนะครับผมวันนี้วันดีนะครับผม ยก ขุดหลุม เบิกฤกษ์เบิกชัยก่อนนะครับผม สวัสดี 54 ท่านนะครับคุณแม่พานีรัตน์จันแสงนะครับคุณแป้งหอมนะครับผม คุณแม่วันดีนะครับ คุณแม่สุดารัตน์จันอินนะครับผม สวัสดี 59 ท่านนะครับ ช่วงเย็นก็ จะรับขวัญ หลานน้อยมาตินนะครับ พาเข้าบ้านนะครับผมบ้านนิชาดานะครับ เข้าบ้านใหม่นะครับผม แต่ยังไม่เสร็จนะครับเข้าเอาวันแล้วก็นอนที่นี่เลยนะครับ ครับเดี๋ยวจะ ขออนุญาตแม่ๆนะครับตั้งไลฟ์นะครับเพื่อที่จะทำการ เบิกฤกษ์เบิกชัยนะครับ หลานน้อยสบายดีครับผม เดี๋ยวตั้งไลฟ์ไว้ตรงนี้นะครับผม
แน่นั่นคืออะไรอ่อน
ก็จริงโน่ตั้งไลฟ์ตรงเลย
เปิดอ่อนเนี่ย
จ้องทุบจ้องทุบย่องจ้องทุบย่อง เดี๋ยวจุดทุบย่อง ว่าพิธีไอ้ พระแม่ธรณีย่อง กระเพลิงจ้ะ เก้าดอก
ไปเรื่อยๆอันนี้ จบ
ฮะ
มือเลย จะได้เป็นไงได้ไงมันเจ้าโตเลย ได้ไหม
จะโดนบุญหน่อย
มวยนะ
เจ้าด้วยชื่อละ
ไป เวลาผม
มือทำให้กันเลยนี่ก็น่าชอบ
นี่นะเพื่อไปเพื่อคนมองแค่แล้วก็เพื่อไอ้เจ้าอยู่
สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมะพะธรณีนะโมพุทธายะ นะมะพะธรณีนะโมพุทธายะนะมะพะธรณีนะโมพุทธายะ นะมะพะธรณีนะโมพุทธายะนะมะพะธรณีนะโมพุทธายะ
นะมะพระธรณีนะโมพุทธายะนะมะพระธรณีนะโมพุทธายะ นะมะพระธรณีนะโมพุทธายะ นะมะพระธรณีนะโมพุทธายะนะมะพระธรณีนะโมพุทธายะ นะมะพระธรณีนะโมพุทธายะนะมะพระธรณีนะโมพุทธายะ สาธุเด้อข้าแต่พระแม่ธรณีที่ศักดิ์สิทธิ์เอ้ยเนี่ย ไงเนี่ยถือไปกัดไงว่าไงซ้ำไงเลิกงามยามอ่อเด้อ นางบุญเตือน พระแม่ธรณี ลือลุงอาเจียงมันแน่เอลึกเอชัยเด้อ ปิดปลงเอลึกเอชัยยงเด้อไงแน่เด้อสมซา ขอพรพระแม่ธรณีที่ศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลประทานพร อ่อนลุงอาเจียงมันแน่บ้านพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI อ่อนเป็นสถานที่ ร่มรื่น ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำใจเด้อไงแน่เด้อพร้อมกับเราบรรดาแม่แม่ FC ที่เราสนับสนุนว่าลุงอาเจียงอ่อนเป็นอ่อนเกิดลุงอาเจียงที่จิงเอ็ดจิงเอิมกัวจอบจำปากัวอาจแอมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกทั่วประเทศช่วยเยี่ยมช่วยยามเด้อแน่ พระแม่ธรณีเอ้ยเบิกเลิกเบิกชัยไงแน่เด้อไงว่าไงซ้ำ29 มกราคม 2569 เด้อ เตือนพระแม่ธรณีบึนปิดปลงเด้อขุดหลุมเพื่อที่จะ เอาเลิกเอาชัยไว้ก่อนวันที่ 27 ก็จะขึ้นเสาลงช้างเด้อเป็นลำดับต่อไปเด้อพระแม่ธรณีเอ้ยขอให้สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ ชุ่มเย็นเป็นสุขมีแต่ความสุขความเจริญเฮงดังปังรวยเด้อสาธุเด้อเตือนเด้อเตือนเลือลงอาเจียง มันแน่อันเลือลงอาเจียงแบบถาวรเลยเด้อเนี่ยกลัวมันแน่เลยสมซาตรับปลอดภัยโชคดีมีชัยสาธุเด้อ ลืมลองอนุเอลอง
ไม่เบียด
สาธุเด้อสบัดสมาเด้อเนี่ย เลือบลองเลือน้ำส้มเลือควางเส้นออน คุณนุให้เด้อเนี่ยบุญซอยบุญเส้นอันจังเงจังเงิมบนแน่เลือลงกระเจียงบนแน่อันจังเงจังเงิม วลาจิกสมประกอบตรับปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเฮ้ยไอ้ลึกไอ้ชัยไอ้ลึกงามยามว่าเด้อ แล้วก็นางเอเจ้าทุกกูมุดดุงกันแน่เด้อเนี่ยสมซา จังเชเด้อนะผู้ว่าลงกระเจียงว่าดุงอันจังเงจังเงิมลำรวยจี คุณนะกูจะกูได้สาธุเด้อ
สาธุสาธุสาธุครูบาอาจารย์โอ้ยนางคนนี้ที่ผู้มาขอจั่วคนไหนก็ได้ โน้แม่โกยมานาบันไดเด้อจังหวัดจานังกวนเจ้าเด้อไปบันเตเด้อในเชียงจะไปลงดิโดเอไงเอ ว่าไงซ้ำไงเนี่ยเอ้ยได้ไง
29 มกราคม 2569
รหัส ซื้อแล้วก็เงียบจึงเงิมเด้อแบบบัตรอาเจียงแต่คำคืนทุกลำทุกลำ
อ่อนเท่านุกัวบนเน่ก็อ่อนจังเงียบจังเง
เขานา ยุกัวก็เงียบจึงเงิม
มันนุกัวจอบจำปัวเด้อบนเน่
อายุเป็นร้อยร้อยปีเด้อ
ทุกที่เฮ้ยโลเน่บนเน่ในเน่พระแม่ธรณีเบิกเลิกเบิกชัยเด้อก่อนเจ้า
นางธรณีที่ภูมิมาในจังหวัด
ว่าดุงอ่อนพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI
นังวันนังกวนเจ้าเด้อวันแล้วก็เจ้ากับนักความสุขความเจริญ
พร้อมเราแม่แม่ FC ผู้ใหญ่ใจดีคุณนะคุณจ้างคุณเทที่น่าช่วยสนับสนุนจุดเด้อเท่าเอ้ย
ผมเจ็บจะได้ความใครอย่าให้มีเด้ อ
จูเยอะนุเท่านุทวดนุกอยมาเน่มาในเออดาตุบาตับ
ว่าลอยดิ่งไปดิ่งใจเนา
กูนะกูจะกูได้มาเน่มาในรับรู้รับทราบเด้อไงแน่ไอ้ลือไอ้ตังไงเด้อหรือไอ้ลึกไอ้ชัยไงแน่ ว่าบ้านว่าลุงอาเจียงวันพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI จิงเอ็ดจิงเงมเด้อปู่อุดมมายามาลีจันเอ้ยเนี่ยสมซา ไอ้ลึกไอ้ชัยปิดปลงไอ้ลึกไอ้ชัยเด้อลึกงามยามอ่อนไงแน่ชนะศัตรูหมู่มันเจนเจอบะเจนระเปิลคุ้มครองเด้อ งวัดลองวัดเบียร์วัดน้ำส้มเด้อ วัดทั้งนม
ลองว่าจุกจากขนมมือจุก
จาทั้งขนมเฮ้ยหนูเท่าเอ้ยบนในบนใน
ของหวาน
วันเป็นสถานที่ที่ มีแต่ความสุขความเจริญต้อนรับ พ่อแม่แม่ FC ทั่วโลกทั่วประเทศที่เราจูเยี่ยมจูบอยเด้อเน่จูเยี่ยมจูยามเด้อสถานที่ท่องเที่ยวบ้านนิชาดา น้องฟีมือเน่ว่ากิจการมองอันเจริญรุ่งเรืองเด้อก่อนงาเด้อเน่ สมซาตลอดปลอดภัยโชคดีมีชัย
หวาน
เจริญรุ่งเรือง
โอ้ย
เจียงเราก็ว่างานสำเร็จลุล่วงจะด้วยว่าคุณนะกูจะกูได้งานเข้าไม่ขาดสายกินไว้ใจหมดเรื่องเท่าเอ้ยรับเสียรับเดียวลุง
วายจี้จังเอ้ย เออในเชิงว่างานได้ใช่ไหม
ไปคนก่อนจะ
เท่าเอ้ย
ฮะ
สองสามเทือ
หยดนี่เอา
เย้
จุดยาไหมสองมวนนี่ให้ อัตุบตับนะสูบยาจามลูเนอะ
แล้ววันไหน
เราสูบยาหน่อยในหิวยาที่สูบยาสูบมาสมซาตรปลอดภัยลุงเท่าเอ้ย
ว่าง มันไม่เนาะ
แล้วถ่ายแล้วเนอะไหม
ฮะ
โอ้
ที่ขอบไทยเลย
แข็งแข็ง
อืม
ฮะ
สูบยาจามลูเด้อ
ว่ามันกว่าสบะ
มันอยู่เย็นเป็นสุข
เจียงกำคูนกำคูนได้เจียงครับคุณจังกล้วยเฮ้ย ว่าลอยลิกไปใจเน่าไม่ดองเลย
ว่าไงครับ เอ้เข้า ไอ้ช่วยยังไงเป๋
มันติดลงเลยตรงนั้น ตายเลย
จูแล้วเฮ้ยตัว
ต้นขุดเป็นสี่เหลี่ยมไปต้น
เป็นสี่เหลี่ยมไปเลยฮะโทษครับ
มา
เอาสักสองสามให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมไว้ไม่ต้องเอาไปลึกไปได้ดอก
ครับสวัสดี64ท่านนะครับผม เบิกเลิกเบิกใช้แล้วนะครับวันนี้ ขุดเอาเลิกเอาใช้ก่อนนะครับ สวัสดี63ท่านนะครับผม ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับที่ร่วมสนับสนุนนะครับผมการทำ
สมซาเด้อ
อันพระแม่นางธรณีจะกลัวปลาในเฮ้ยเนี่ยปกปักรักษาคุ้มครองเนี่ย กลัวปลาในเฮ้ยเนี่ยแม่ดูแลเสียแม่เด้อ
สวัสดี 64 ท่านนะครับ ไอ้หนูเท่าจุกบแน่เฮ้ย เสียงมาหรือยังครับผม ฮะ มา ไอ้เนาะ เสียงมาหรือยังครับผม มาแล้วนะครับ พอดีมีสายเข้ามานะครับผม ก็เลยเสียงหาย ต้องขออภัยนะครับ สวัสดีคุณแม่นวลนะครับผม นี่นะครับ บ้านโรงพ่อใหญ่จะทำการยกแล้วนะครับผม
ไงว่าจะอ่อนสมโนเนาะ ให้ก่อนนะไปช่วงอนุที่ให้อ่อนนะว่าต้องอาเจียงอ่อน แล้วนอนแล้วตา ให้ เขาก็นอนลง
ครับ เดี๋ยวเราปิดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ผม ยกขุดหลุมยกโรงช้างนะครับผม เดี๋ยวให้รับชมกันแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ผมขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ